เบนซ์ตลิ่งชันอ่าอยู่กันพบกันที่เดิม
Mercedes-Benz Glc สองสองศูนย์ ดี เท่าไหร่ดีครับแก๊ป
สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
อุ้ย
สามารถผ่อนเริ่มต้นได้เพียงวันละ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท
รุ่น E สามร้อย E เอ เอ็ม จี Dynamic ค่ะค่ะ เรามีราคาพิเศษยังไงคะคุณก้อย
ราคาพิเศษ
เป็นไงครับ ผมบอกแล้วว่าสวยมากจริงๆครับรุ่นนี้
พบกับสาวๆไป
อยากรู้ไหมครับว่าตอนนี้รถรุ่นไหนที่แรงประหยัดและโปรโมชั่นดีที่สุดนะครับลูกค้าสามารถนำรถคันนี้วิ่งได้ถึง ห้าสิบ กิโลเมตรเลย
ยังไม่เคยเห็นรุ่นนี้บนท้องถนน
เขาเลยพี่
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่เบนซ์ตลิ่งชันอ่าอยู่กันพบกันที่เดิมนะครับ อย่างที่หลาย ๆ ท่านทราบนะครับว่างานมอเตอร์โชว์เนี่ยจำเป็นจะต้องถูกเลื่อนออกไปก่อนนะครับด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเบนซ์ตลิ่งชันก็มีรถหลาย ๆ รุ่นนะครับจัดแสดงให้ท่านได้ชมเหมือนเดิมนะครับ ท่านสามารถที่จะชมทางไลฟ์ของเราตอนนี้ได้เลยนะครับ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษแบบเดียวกันกับที่ท่านจะได้รับในงานมอเตอร์โชว์เลยนะครับ มีพี่ๆเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายเขารอต้อนรับอยู่แล้ว เดี๋ยวไปพบกับเขากันครับตามมาเลยครับ อ่าก็สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ สวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมแป๊บครับ
แก๊ปค่ะ
เราทั้งสองคนนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูม Mercedes-Benz ตลิ่งชันนะครับผม
ค่ะ
วันนี้มาที่รุ่นแรกที่เราจะนำเสนอเลยดีกว่าครับ จะเป็น Mercedes-Benz Glc สองสองศูนย์ ดี นะครับ
ค่ะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ สามล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ครับผมราคานี้เราไม่ขายครับ เราขายกันเพียง สามล้านบาทถ้วนไปเลย
ไม่ขายค่ะ สามล้านบาทเราก็ไม่ขายแพงเกินไปค่ะ
อ่ะ แพงเกินไปอย่างนี้ต้องขายราคาเท่าไหร่ดีครับแก๊ป
ใช่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
อุ้ยราคานี้จะขายได้จริงๆเหรอฮะ
ขายได้สิคะ
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ
จริงนะครับผมราคาพิเศษอย่างนี้ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาอย่างนี้แล้วคงไม่มีอะไรแถมให้แล้วมั้ง
ทำไมจะไม่มีล่ะคะคุณแป๊บ
อ่ะ
เรายังมีในส่วนของประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ หนึ่งปีให้กับลูกค้าด้วยค่ะ
ประกันภัยชั้นหนึ่งที่ไหนก็แถมครับคุณแก๊ป
ในส่วนของเรานะคะ เราจะแถมเป็น เอ็ม บี Protection นะคะ คุ้มครองยาง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และปกติอะครับปกติคุ้มครองยางประกันภัยน่าจะคุ้มครองแค่
ใช่ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างรุ่นนี้ Mercedes-Benz Glc เนี่ยยางเป็นยางรันแฟลตเนาะ
ยางรันแฟต
เส้นหนึ่งประมาณ สองหมื่น กว่าบาท
ใช่แล้วค่ะ
ลูกค้าแน่นอนครับถ้าต้องเปลี่ยนเนี่ยก็ต้องชำระอย่างต่ำครับหมื่นหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
ตรงนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องเลยค่ะ
คุ้มครองยาง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
หมดแล้วใช่ไหมครับ
ยังไม่หมดค่ะ
มีอะไรครับ
เรายังมีในส่วนของรถทดแทนให้ลูกค้า
โอ้ รถทดแทนด้วย
เป็นรถเบนซ์นะคะสูงสุด
ครับผม
ยี่สิบ วันต่อปีค่ะ
โอเคครับ ดีมากๆเลย หมดแล้วใช่ไหมครับ
ยังไม่หมดค่ะคุณแป๊บ
มีอะไรอีกครับ
เรายังมีในส่วนของการรับประกันตัวรถนะคะ เดิมเนี่ยเราจะให้ใน สาม ปีตอนนี้เราขยายให้ถึง
โอเค
ห้า ปีด้วยกันค่ะ
ห้าปีนี่แสนโลแน่นอน
ไม่ละไม่จำกัดระยะทางค่ะ
โอ้โห ขนาดนี้แล้วหมดแล้วแน่นอน
ยังไม่หมดค่ะ
ยังไม่หมดอีกครับ ก็จะมีการคุ้มครองมูลค่าส่วนต่างรถยนต์นะครับ ให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะคุณแป๊บ
ยังไม่หมดอีกมีอะไรอีกครับแก๊ป
เรายังมีในส่วนของการรับส่งรถให้ลูกค้านะคะ ถึงบ้านด้วยค่ะ
อ๋อโอเคนะสถานการณ์แบบนี้นะครับ ลูกค้าทุกท่านที่มีความกังวลนะครับ ไม่จำเป็นต้องเดินทางออกมาที่โชว์รูมก็ได้ ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สามารถโอนจองทำการซื้อขายผ่านทางระบบออนไลน์ได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วเวลารับรถล่ะครับ
แล้วก็มีรถรับส่งให้ลูกค้าถึงบ้านนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ Product Expert ไปอธิบายการใช้งานรถให้ถึงบ้านด้วยค่ะ
ใช่ครับ มีทั้งคุณโอ๊คคุณป๊อปรอ standby อยู่แล้วนะครับแล้วคุณแก๊ปไปด้วยไหมฮะ
ใช่ค่ะ ไปด้วยค่ะ
โอเคครับ นะครับ อันนี้คือพิเศษสำหรับเบนซ์ตลิ่งชันที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
โอเคก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ๊ค
มีรุ่นอื่นรอเราอยู่นะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายท่านอื่นๆเดี๋ยวเราไปพบกับเขากันครับ ก็ผ่านมาแล้วนะครับกับ Glc นะครับคราวนี้มาดู suv อีกสักรุ่นหนึ่งครับขยับมาเป็นชั้น Compact นะครับไปพบกับฝ่ายขายของเราเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ ออนที่ปรึกษาการขายเบนซ์ตลิ่งชันค่ะ
สวัสดีค่ะ นุ่นที่ปรึกษาการขายเบนซ์ตลิ่งชันค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนจะมานำเสนอรถยนต์รุ่น Gla สองร้อย Urban ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท แต่ราคานี้เราไม่ขายใช่ไหมคะคุณนุ่น
ใช่ค่ะ เราขายเพียงราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ และคุณลูกค้ายังสามารถผ่อนเริ่มต้นได้เพียงวันละ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ
ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ มาพร้อมกับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่ง ปีในรูปแบบของ เอ็ม บี Protection นะคะ ซึ่งคุ้มครองยางให้ลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขับแบบไร้กังวลกันไปเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีของแถมอีกมากมายนะคะ รอคุณอยู่นะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเราสองคนเข้ามาได้ที่
ออนที่ปรึกษาการขายและคุณนุ่นนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด หก เจ็ด แปด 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 หรือทาง Facebook ก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับผมอ่าก็เป็นยังไงครับนอกจากรถจะสวยแล้วเนี่ยพนักงานของเราก็ไม่แพ้กันเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวรุ่นต่อไปจะเป็นรุ่นอะไรตามผมมาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปพบกับรุ่นต่อไปเลยครับฝ่ายขายรอต้อนรับเราอยู่แล้วนะครับบอกเลยว่ารุ่นเนี้ยสวยมากจริงๆครับตามมาเลยครับ อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ ก้อยค่ะ ฝ่ายขายเบนซ์ตลิ่งชันค่ะ
สวัสดีค่ะ ปุยนุ่นค่ะ ฝ่ายขายเบนซ์ตลิ่งชันค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับรถยนต์รุ่น E สามร้อย E เอ เอ็ม จี Dynamic ค่ะ ราคาเพียง สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ค่ะ แต่ไม่ขายค่ะ เรามีราคาพิเศษยังไงคะคุณก้อย
ราคาพิเศษสำหรับรุ่นนี้นะคะ เพียงแค่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง
เท่าไหร่นะคะ
สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ซึ่งราคานี้นะคะจะมาพร้อมแพ็กเกจ My Star Worry Free นะคะ ความพิเศษของ My Star Worry Free ก็คือลูกค้าดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน หกสิบ งวดนะคะ ค่างวด สามหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบสอง บาท
ค่างวดถูกมากๆเลยค่ะ ขออีกทีค่ะ
ค่ะ สามหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบสอง บาทเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งความพิเศษของแพ็กเกจนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอะไรเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะเรามีประกันภัยชั้นหนึ่งแถมให้คุณลูกค้าแน่นอนค่ะ ตรงนี้เป็นประกันภัย เอ็ม บี Protection ด้วยนะคะ ก็คือสามารถเคลมยางได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ถ้าจอดซ่อมนะคะ เรามีรถทดแทนให้ถึง ยี่สิบ วันเลยค่ะ รวมถึงขยายการประกันตัวรถนะคะ จาก สาม ปีเป็น ห้า ปีด้วยนะคะ ตรงนี้ประกันภัยของเรามีในเรื่องของ Star Plus ด้วยค่ะ Star Plus เป็นยังไงคะพี่ก้อย
ความพิเศษของ Star Plus นะคะ ก็คือการขยายมูลค่าซากนะคะ ให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังมีบริการไปส่งรถให้ลูกค้าถึงที่บ้าน พร้อมเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์นะคะ ไปแนะนำแล้วก็อธิบายการใช้งานให้ลูกค้าครบทุกฟังก์ชันเลยค่ะ
ค่ะ สำหรับโปรโมชั่นที่มีนะคะ เราไม่ได้มีเฉพาะรุ่น E สามร้อย E เอ เอ็ม จี นะคะ เรารวมถึง E Car ทุกๆรุ่น รวมถึงรุ่น E Diesel ด้วยนะคะ ตรงนี้ในเรื่องของของแถมนะคะ เรามีอีกมากมายค่ะ ลูกค้าสนใจนะคะ ส-สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ไหนคะคุณก้อย
สอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดเบนซ์ตลิ่งชันนะคะ หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะคะ คุณลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์สอง เจ็ดหกเจ็ด แปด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  ค่ะ
ขอย้ำเบอร์อีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
ศูนย์สอง เจ็ดหกเจ็ด แปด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  ค่ะ ติดต่อฝ่ายขายได้เลยนะคะ
ค่ะ ไว้พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับผมเป็นไงครับ ผมบอกแล้วว่าสวยมากจริงๆครับรุ่นนี้ พบกับสาวๆไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับหนุ่มๆกันบ้าง จะเป็นรุ่นไหนตามมาดูกัน อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันนิดนึงครับผม
ได้ครับอ่าผมปรัชญานะครับฝ่ายขายจากเบนซ์ตลิ่งชันครับ
ผมปิงลี่นะครับเบนซ์ตลิ่งชันนะครับผมอยากรู้ไหมครับว่าตอนนี้รถรุ่นไหนที่แรงประหยัดและโปรโมชั่นดีที่สุด
ต้องรุ่นนี้เลยครับ C สามร้อย E Avantgarde ที่บอกว่าแรงเนี่ยแรงขนาดไหนครับ
เป็นเครื่องยนต์ผสมผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้แรงม้าสูงสุดถึงสามร้อยยี่สิบแรงม้าและแรงบิดนะครับเจ็ดร้อยนิวตันเมตรเทียบเท่าพวกรถซุปเปอร์คาร์เลยครับ
โอ้โหแรงแบบนี้ก็แปลว่าต้องกินน้ำมันสุดๆไปเลยใช่ไหมครับ
เรื่องน้ำมันนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยครับประหยัดครับเพราะว่ารถรุ่นนี้ครับเป็นระบบปลั๊กอินไฮบริดที่สามารถชาร์จกับไฟบ้านได้ ชาร์จเต็มนะครับ ลูกค้าสามารถนำรถคันนี้วิ่งได้ถึง ห้าสิบ กิโลเมตรเลย
โอ้โห ประหยัดแบบนี้แล้วที่บอกว่าโปรโมชั่นดีๆเนี่ยรุ่นนี้โปรโมชั่นเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ สี่สิบแปด เดือน พร้อม warranty ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ เรามีบริการพารถไปดูที่บ้านได้
ใช่ครับ ลูกค้าสามารถจะวิดีโอคอล FaceTime ติดต่อทาง Facebook Line Instagram ของทางเบนซ์ตลิ่งชัน หรือที่ปรึกษาการขายทุกๆท่านที่นี่ได้เลยนะครับ
สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด หก เจ็ด แปด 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 และพบกันที่เบนซ์ตลิ่งชันนะครับ
อ่าขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับผม ก็เป็นไงครับถ้าอยากมาพบกับพนักงานฝ่ายขายสุดหล่อแบบนี้ก็ เบนซ์ตลิ่งชันเท่านั้นนะครับผ่านมาหลายรุ่นแล้วนะครับเดี๋ยวรุ่นต่อไปต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่พิเศษมากๆนะครับเพราะว่าอย่างเช่นผมเองเนี่ยครับคืออยู่กับรถทุกวันก็จริงนะครับแต่ยังไม่เคยเห็นรุ่นนี้บนท้องถนนเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับนั่นหมายความว่ารุ่นนี้พิเศษแล้วก็หายากมากๆเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับว่าเราจะเป็นรุ่นอะไรนะครับตามผมมาเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเติ้ลนะครับ ฝ่ายขายจากเบนซ์ตลิ่งชันครับ
สวัสดีครับ ผมเอกรัชพลนะครับเบนซ์ตลิ่งชันนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราสองคนนะครับก็จะมีรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับที่ด้านหลังของผมนะครับ กับ Mercedes เอ เอ็ม จี จี ที ห้าสิบสาม โฟร์ เมติก Plus โฟร์ Door Coupe คันนี้นะครับ เป็นไงเติ้ล ชื่อนี่
ชื่อยาวมากพี่เอก
ครับผมเป็นที่ทราบกันดีนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับรถตระกูล เอ เอ็ม จี นะครับจะมีจุดเด่นอยู่ที่เครื่องยนต์นะครับ เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ จี ที ห้าสิบสาม โฟร์ Door Coupe คันนี้นะครับ
ใช่เลย
ขุมกำลังของเขาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ให้แรงม้าที่ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงถึง ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร และศูนย์ถึงร้อยเพียง สี่จุดห้า วินาทีเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าทั้งเร็วและแรงมากเลยนะครับสำหรับจี
ใช่ครับพี่เอก
ที ห้าสิบสาม โฟร์ Door คันนี้นะครับ
ครับ เดี๋ยวผมขอเล่าความพิเศษของ รถคันนี้นิดนึงนะครับ โดยปกติแล้วนะครับตระกูล เอ เอ็ม จี นะครับ จะมีทั้งหมด เจ็ด อย่างด้วยกัน ที่มีความพิเศษจากตัว Mercedes-Benz นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ ช่วงล่าง ระบบเบรกนะครับ แต่ว่า อ่าเจ้า จี ที คันนี้นะครับ มีความพิเศษยิ่งไปกว่านั้น คือตั้งแต่น็อตตัวแรกนะครับยันน็อตตัวสุดท้ายเลยนะครับ ผลิตโดย เอ เอ็ม จี ทั้งหมดนะครับ พิเศษไหมครับพี่เอกเรียกได้ว่าทั้งคันเลย
เยี่ยมเลย ใช่ครับ
ผลิตโดย เอ เอ็ม จี เดี๋ยวผมพาชมด้านหน้าก่อนเลยนะครับ นี่กระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลย เรียกว่า เอ เอ็ม จี Radiator Trim นะครับตัวนี้
ดูสปอร์ตหรูมากเลยนะครับ
ใช่ ก็จะให้ความสปอร์ตดุดัน แล้วก็ต่อมาเป็นระบบไฟนะครับ ระบบไฟตัวนี้เจ้า จี ที ตัวนี้ให้มาเป็นระบบ Multi Beam แอล อี ดี เลยพี่เอก
ระบบไฟอัจฉริยะ
ใช่ เป็นระบบไฟที่ชาญฉลาดที่สุดของ Mercedes-Benz แล้วครับตอนนี้
ครับ
สังเกตด้านในนะครับ จะมีตัวไฟเบอร์คาร์บอนนะครับ
ใช่ไหมครับตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ จะดูมีความพิเศษยิ่งกว่าตัวอื่นขึ้นไปนะครับ ต่อมาเป็นที่ตัวล้อนะครับ
เป็นไงครับเติ้ล
ตัวนี้ให้ล้อมาเป็นลาย อ่า เอ เอ็ม จี เลยพี่เอก
ครับ
มาพร้อม ห้า ก้านคู่นะครับ ขอบยี่สิบ
เนี่ยเดี๋ยว
นิ้วพี่เอก
โอ้โห ขอบยี่สิบนิ้ว
นะฮะ แล้วก็ด้านข้างนะครับ จะเป็นการตกแต่งด้วยสไตล์ เอ เอ็ม จี Body Styling นะครับ นี่
แล้วที่ด้านหลังนะครับเติ้ลพี่เห็นสปอยเลอร์
เดี๋ยว นี่ ตัวนี้เลยจุดเด่นเขาเลยพี่เอก ตัวนี้จะเป็นตัว
ครับ
เอ เอ็ม จี Spoiler Lip นะครับ สามารถเปิดปิดได้จากภายในพี่เอก วันไหนอยากขับเรียบๆหรูๆนะครับ ปิดได้ วันไหนอยากซิ่งนะครับ อยากสปอร์ต เปิดขึ้นมาได้นะครับ
แบบเท่ๆนี่
ใช่ เดี๋ยวพี่เอกพาไปดูด้านในว่ามันเปิดปิดกันยังไง
ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตสตาร์ทก่อนนะครับ เสียงเครื่องยนต์นี้กระหึ่มเร้าใจมากเลยนะครับและบริเวณคอนโซลกลางตรงนี้นะครับนี่แหละครับเป็นโครเมียมตัดกับสีดำนะครับ จุดเด่นของเขานะครับตรงนี้สังเกตเห็นไหมครับปุ่มกดเป็น แอล ซี ดี นะครับ ใช้งานนะครับกดปุ่มนะครับ นี่ครับสปอยเลอร์ด้านหลัง นี่ครับเป็น แอล ซี ดี และสำหรับสังเกตดูนะครับที่คันเกียร์นะครับ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ เอ เอ็ม จี นะครับ นี่ครับต้นแอปเปิลนะครับแล้วก็จะมีวาล์วแล้วก็ camshaft นะครับเป็นสัญลักษณ์ของทาง เอ เอ็ม จี เลยนะครับอยู่ที่บริเวณคันเกียร์คันนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับ รถ Mercedes เอ เอ็ม จี จี ที ห้าสิบสาม
ครับพี่เอก
ก็ ลืมบอกมาเลยครับราคา
อ่าราคาเท่าไหร่พี่เอก
เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ
ครับผมราคานี้เลยเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทครับ
สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการจะมาชมรถคันจริงคันนี้นะครับที่เบนซ์ตลิ่งชัน
ใช่ ต้องบอกก่อนเลยว่าที่พวกเรามานำเสนอกันก็จะเป็นเพียงข้อมูลคร่าวๆนะครับแค่คร่าวๆเท่านั้นอ่าแล้วพี่เอกแล้วถ้าลูกค้าท่านไหนเป็นกังวลเรื่องสถานการณ์ตอนนี้ครับพี่เอก
ครับ อ๋อครับ โควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อันนี้ก็ต้องบอกว่า บริเวณบริษัทเบนซ์ตลิ่งชันของเรานะครับจะมีจุดคัดกรองสองจุดนะครับก่อนที่จะเข้ามาบริเวณพื้นที่ใช่ครับก่อนจะเข้าถึงพื้นที่ขายนะครับว่าจะเป็นลูกค้ารวมถึงพนักงานนะครับพวกเรานะครับเช้าๆมาครับก็จะมีตรวจวัดอุณหภูมินะครับ
อืมสองจุดเลยครับ ครับผม ครับผม อืมมีการตรวจกรองคัดกรอง
แล้วก็มีจุดที่เรียกว่าจุดคัดกรองถึงสองจุดนะครับ
ครับผม
เข้ามาชมดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมพวกเรานะครับและยังไงเดี๋ยวไว้พบกันในโอกาสหน้านะครับสำหรับในรถยนต์รุ่นถัดไปนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
อ่าก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการพาชมรถแต่ละรุ่นในวันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับน่าสนใจทั้งรถทั้งโปรเลยใช่ไหมครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าท่านไหนเนี่ยที่สนใจรถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่มีจัดแสดงหรือว่ารุ่นที่ไม่ได้จัดแสดงนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาทางฝ่ายขายของเราได้นะครับจะเป็นท่านไหนก็ได้ นะครับ แล้วก็ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่โชว์รูมเราก็มีช่องทางออนไลน์ให้ท่านสามารถติดต่อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook เบนซ์ตลิ่งชันนะครับ ไลน์ แอดเบนซ์ตลิ่งชัน เรามีพนักงานคอยบริการท่านอยู่นะครับหรือว่าถ้าต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรเข้ามาที่โชว์รูมได้เลยครับ ศูนย์ สอง เจ็ด หก เจ็ด แปด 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 นะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด หก เจ็ด แปด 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 ต่อ สองร้อย นะครับ ก็จะได้คุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราเลยนะครับ หรือว่าถ้าท่านไหนแบบว่าแหมไม่ได้นะครับ ซื้อรถทั้งทีมันต้องเข้ามาดูที่โชว์รูมก็เรียนเชิญเลยนะครับ เพราะว่าโชว์รูมของเราเนี่ยเปิดทำการอยู่นะครับ แล้วก็อยากให้ท่านมั่นใจในมาตรการเรื่องของการคัดกรองนะครับ การป้องกันสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของเรานะครับ เพราะว่าเรามีจุดคัดกรองที่จะทำให้ท่านมั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ โอเคครับ ไว้เดี๋ยวพบกันในโอกาสหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ